สวัสดีครับเพื่อนๆนี่มาแล้วนะครับผม วันนี้พาเพื่อนๆชมรีโวนะครับเป็นคันนี้เป็นรีโวตัวเตี้ยทำความสูง 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วเลยนะครับผมวันนี้ ได้ปีกนกปรับองศาที่ช่วยให้การ ยืดของปีกนกได้ดีเยี่ยมเลยนะครับผมซุปเปอร์ โอเค ยางที่ใส่ได้เป็นยาง 265/70 R16 นะครับหรือว่า 75 ก็ยังได้นะครับเพื่อนๆมันก็เต็มซุ้มเลยนะครับผมสำหรับตัวเตี้ยนี่แบบแวบทีมเฮนเมดผมจัดให้อยู่แล้วนะครับผม นะครับเดี๋ยวมาดูมุม camber กันหน่อยนี่ นะครับมุม camber การตั้งศูนย์นี้ดีเยี่ยมเลยนะครับผมโดยเฉพาะระยะยืดของปีกนกนี้ บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับซุปเปอร์ โอเคเดี๋ยวดูเนื้องานใกล้ๆกันเลยครับ นี่ ปีกนกปรับองศานะครับเป็นงานที่เราคิดค้นของสำหรับวีโก้รีโวนะครับผมมีช่วงยืดที่ดีเยี่ยมเลยนะครับผมอายุการทนทาน อายุการใช้งานทนทานยาวนานนะครับอะไหล่เป็นของศูนย์ใช้ได้ง่ายหาซื้อง่ายนะครับชัดเจนนะครับนี่เพื่อนๆชมระดับความชัน นี่ครับความชันแบบบวกๆนะครับวันนี้ได้ปีกนกปรับองศาแล้วก็ดอกกันโคงนะครับด้วยนะครับผลงานที่ดีเยี่ยมอีกหนึ่งชุดนะเอามาขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับ